เพื่อนๆจ๋า มาดูป้าเดือนขนฟืนกันนะคะ ป้าเดือนสั่งฟืนเข้ามา แล้วทุกวันน่ะไม่มีฝนนะคะ มีแดดออกร้อนมากเลย แต่วันเนี้ยพอเขาเอาฟืนมาส่งให้ป้าเดือน ฝนก็ตกลงมา ป้าเดือนก็รีบขนกันสองคนตายาย อุ้ยปวดแขนไปหมดเลย แล้วป้าเดือนก็ต้องรีบหาผ้ายางมาคลุมฟืนเอาไว้เพื่อไม่ให้ฟืนเปียกฝนนะคะ เก็บกันอยู่สองคน ทำไมฝนจะต้องมาตกวันนี้ด้วยก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แล้วทีเนี้ยป้าเดือนสองคนก็รีบกัน แข่งกับฝนเลยล่ะค่ะ ทำกันอยู่สองคนไม่มีใครช่วยเลยนะคะ วันนี้ฝนตกลงมา แต่ก็ตกไม่แรงนะคะ ตกก็พอดี ฟืนนี่แหละค่ะ เอาไว้สำหรับ อ่า ใส่เตาผิงนะคะ แล้วในฤดูหนาวเนาะ นี่ก็หนาวใกล้จะมาแล้ว ป้าเดือนก็จะต้องรีบเก็บฟืนเอาไว้ เพราะว่าหน้าหนาวมาเราจะได้มีฟืนไว้ใส่เตาผิง สร้างความอบอุ่นให้กับเราเนาะ แล้วทีเนี้ย อ่า เมื่อ มาถึงแล้วอ่ะ หลังจากนี้เสร็จแล้วนะคะ ป้าเดือนก็จะต้องโยนลงไปข้างล่าง พอโยนลงไปข้างล่างเสร็จเนี่ย อ่ะ ป้าเดือนก็ต้องไปเก็บอีกขนหนึ่งนะคะ ข้างล่างไม่ใช่แค่นี้ แล้วก็เสร็จเนาะ ดูสิคะ อันเนี้ย หอบมาแล้วก็โยนลงไปข้างล่างเลยค่ะ เพราะว่าจะลงเอาไปกองไว้ข้างล่างก่อน แล้วก็ไปเก็บข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อย อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ ฟืนกองเบ้อเร่อ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ฝนหยุดพอดีค่ะ แข่งกับฝน
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ วันนี้ป้าเดือนมาอยู่ข้างนอกเลย แดดกำลังอ่อนๆเย็นสบายเลยค่ะตอนนี้นะคะ แดดไม่ค่อยร้อนวันนี้เนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์นะคะ นั่นนั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะ ขอบคุณให้กำลังใจป้าเดือนตลอดมานะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปป้าเดือนอยู่นี่เนาะนะคะ ป้าเดือนก็จะมาเม้าท์มอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะ ป้าเดือนก็อยากจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีเรื่องก็มีอยู่ว่า มาดามเมียฝรั่งในเมืองนอกเนี่ยเขามีชีวิตอยู่กันยังไงนะคะ พอได้มาเป็นมาดามเมียฝรั่งแล้วหลายๆคนนะเนาะเมืองไทยเราก็อิจฉานะคะว่ามาเป็นมาดามเมียฝรั่งแล้วเนี่ยเธอคงจะมีความสุขดีเนาะเธอคงจะมีเงินมีทองใช้จ่ายกันอย่างสมสม บูรณ์เลยเธอคงจะมีความสุขมากๆเลยนะคะหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นกันนะคะถึงว่าหลายๆคนอยากจะได้เป็นมาดามเมียฝรั่งกันนะคะแต่อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นกันนะคะหนูๆจ๋าน้องๆจ๋ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยจริงอยู่หลายคนนะคะอาจจะมีความสุขกันแต่หลายๆคนนะก็กว่าจะ มาเป็นเมียฝรั่งกว่าจะได้มาเป็นมาดามเนี่ยคำว่ามาดามน่ะหลายๆคนน่ะก็เหมือนจะ ขอขอขอจะขอคุยเรื่องคำว่ามาดามก่อนเนาะ คำว่ามาดามเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเป็นคำพูดที่ดูถูกกันแน่กันแหนว่าเป็นผู้หญิงเป็นเป็นผู้หญิงฝรั่งง่ายๆนะคะคือว่าเป็นผู้หญิงฝรั่งกันนะคะะที่เป็นมาดามเมียฝรั่งเนี่ยแต่บางครั้งบางคนก็โกรธโน่นนี่นั่นแต่ป้าเดือนไม่โกรธนะคะยอมรับชะตากรรมของตัวเองว่าวันหนึ่งมาถึงจุดนี้ใครจะดูถูกเหยียบย่ำยังไงว่ามาว่าป้าเดือนเป็นมาดามเมียฝรั่งก็ตามสบายนะคะป้าเดือนไม่โกรธเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะป้าเดือนก็มาอยู่ ได้สามีฝรั่งเราก็เป็นมาดามเมียฝรั่งคือป้าเดือนแบบว่า ไม่ได้เป็นเมียฝรั่งที่หรูหราป้าเดือนเคยเล่ามาทุกคลิปนะคะว่า บ้านเมืองที่ป้าเดือนอยู่เนี่ยคือป้าเดือนได้สามีอ่า ไม่รวยได้สามีแบบว่าแค่ จะถึงกับว่าจนก็ไม่ใช่นะคะแต่ก็ พ่อแม่เขาพอมีที่ทางให้ลูกบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ป้าเดือนก็สองคนก็ต่อสู้กันมาตลอดจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะการที่มาเป็นมาดามเมียฝรั่งเนี่ยไม่ได้คิดว่า จะต้องได้แฟนรวยหรูหราฟู่ฟ้าอะไรกันทุกคนไปนะคะมันไม่ใช่เนาะหลายๆคนที่เขากลับไปบ้านไปไปเมืองไทยแล้วเขามีเงินกลับบ้านเนี่ยทุกคนน่ะที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องต่อสู้นะคะ พูดกันหยาบๆก็คือปากกัดตีนถีบเลยอะนะคะคือเช้าอ่ะจะต้องออกทำงานเย็นกว่าจะกลับถึงบ้านนะคะ ก็เป็นเวลาค่ำมืดแล้วคือชีวิตหมุนเวียนอยู่ประจำก็คือการว่าไปทำงานกลับถึงบ้านตื่นขึ้นไปทำงานค่ำมานอนบ้านตื่นขึ้นไปทำงานจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนาะทีเนี้ย หลายๆคนก็คิดว่าอุ้ยไม่คงจะไม่ใช่หรอกมั้งเห็นไปเมืองไทยอ่ะมีเงินฟุ้มเฟ้อฟู่ฟ้าอ่าเมืองนอกคงจะมีเงินมากมายสามีคงจะให้เงินเยอะนะคะแต่ไม่ใช่เลยนะคะบางคนนะต้องมาทำงานกันเองทั้งนั้นเลยเนาะก็อย่างที่ประเดือนบอกไปเมื่อกี้คือทำงาน ปากกัดตีนถีบนะคะบางคน ทำงานเป็นหมอนวด เช้าก็ต้องเป็นหมอไปนวดที่ ร้านนี้เย็นก็ต้องมีบางทีก็อาจจะมีแขก จรมาก็ต้องมานวดกันต่ออีกอะไรประมาณนี้เนาะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ บางคนไปทำงานทำความสะอาดไปทำงานที่เมืองไทยเราไม่ทำกันนะคะคนเมืองไทยเราก็คือเขาไม่ทำแต่ไปทำงานทำความสะอาดเช็ดส้วมเช็ดถูอะไรพวกนี้แต่มาดามเมียฝรั่งเนี่ยทำกันทุกคนเลยนะคะป้าเดือนก็เป็นอีกหนึ่งในนั้น ป้าเดือนก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่ต้องมาทำงานเช็ดส้วมเช็ดถูป้าเดือนทำงานเนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นโรงแรมใหญ่นะคะลงไปข้างล่างนี่อันอันนี้ไม่เห็นเนาะตอนนี้ไม่เห็นนะมองไปทางนี้จะไม่เห็นนะคะแต่ตรงไปตรงเนี้ยเนี่ยป้าเดือนเห็นตรงนี้ คือเป็นโรงแรมใหญ่ป้าเดือนไปทำงานอยู่เนี่ยสิบสามปีไปเช็ดส้วมเช็ดทุกอย่างทำทุกอย่างไปท่ายเขาสับเขาโขกอยู่ใช่เจ้านายเขาสับเขาโขกตอนตอนนั้นป้าเดือนไม่รู้ภาษาไงทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ได้เงินมาซึ่งก้อนหนึ่งเพราะว่าป้าเดือนมาอยู่ใหม่ๆตรงนี้เนี่ย ติดหนี้ธนาคารกู้เงินธนาคารมามาซื้อมาปลูกบ้านแล้วทีนี้เงินในธนาคารก็ไม่มีของเราเอง ทั้งสามีทำงานทั้งป้าเดือนก็ต้องทำงานเขาสับเขาโขกเขาด่ายังไงก็ต้องทนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อที่เราจะได้ได้ทำงานอีตรงนั้นเพื่อที่จะได้มีเงินนะเอามาจุนเจือในครอบครัวเพราะว่าแฟนทำงานนะส่วนหนึ่งเนี่ยแฟนป้าเดือนก็ต้องใช้หนี้ธนาคารส่วนหนึ่งจะต้องมาใช้กินกันเองในครอบครัวแล้วเงินมันก็ไม่พอเนาะทีเนี้ยป้าเดือนก็ยังต้อง ไปทำงานเองทิ้งลูกน้อย <laughs> ทิ้งลูกน้อยให้อยู่กับลูกคนโตอีกทีหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่จะต้องได้เงินมาดูแลครอบครัวนี่แหละถึงได้บอกว่า กว่าจะได้มาเป็นมาดามเมียฝรั่งนะมันไม่ได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆจ๋ามันไม่ได้ง่ายเลยมันไม่ได้สบายอย่างที่หลายๆคนคิดอย่างที่หลายคนเขาอยากจะเป็นกันเนาะเมื่อมาถึงแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างที่ป้าเดือนว่าไปนะคะทีเนี้ย มาดามเมียฝรั่งเนี่ยเหรอ แทนที่จะได้โอ้โหแต่งตัวอวดไปกินข้าวที่โน่นเย็นนี้แต่งตัวอวดไปกินข้าวที่นี่วันนี้ไปโน่นไปเนี่ยไม่มีทางค่ะไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกนอกจากว่าเออเพื่อนๆวันเกิดทีนึงเพื่อนๆจะเชิญเราไปกินเลี้ยงวันเกิดที่บ้านนานๆทีอะไรประมาณนั้นน่ะใช่นะคะอันนั้นน่ะใช่แต่ที่จะมาวิ่ง โอ้หิวข้าวไม่ทำกินเองหรอกฉันไปซื้อข้าวตลาดกินดีกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะไม่ใช่มาดามเมียฝรั่งแน่นอนคือมาดามเมียฝรั่งก็คือต้องถ้าหิวเหรอเธอต้องทำกินเองไม่งั้นเธอก็จะไปกินที่ไหนล่ะไม่มีแถวเนี้ยเธอจะไปซื้อขนมกินเหมือนว่าเราไปเดินตลาดหน่อยสิหาขนมกินอะไรประมาณนั้นอะไม่มีนะคะที่นี่แล้ว ถ้าเราอยากกินข้าวเราก็ต้องทำกับข้าวกินเองอยากกินอันไหนเราก็ต้องทำอันนั้นกินเองไม่งั้นเราก็ไม่มีกินแล้วกับข้าวที่เหลือเนี่ย มาดามเมียฝรั่งก็ทำกันยังไงรู้ไหมคะ กับข้าวที่เหลือเนี่ยใส่ถุงใส่กล่องพลาสติกแล้วเอาไปแช่แข็งนะคะเอาไปแช่แข็งไว้เมื่อไหร่เมื่อนึงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องเอานั้นออกมากินของทุกอย่างเนี่ย มาดามเมียฝรั่งไม่ได้ทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้งเลยไม่เหมือนเมืองไทยเราซื้อมาอุ้ย ไม่ดีไม่กล้ากินไม่อร่อยเขวี้ยงทิ้งไปไปซื้อมาใหม่นั่นน่ะเห็นไหมคะแต่อย่าลืมว่ามาดามเมียฝรั่งไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เลย เราจะไม่ได้ทิ้งของเราเลยนอกจากถ้ามันเสียจริงๆหรือว่ามันบูดจริงๆอะไรประมาณนั้นน่ะเราถึงจะได้ทิ้งของนะคะ ของทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องเก็บเราจะต้อง กินอย่างรู้กินรู้เก็บรู้ประหยัดรู้อดมัธยัสถ์นั่นคือเมียฝรั่งนะคะนั่นคือมาดามเมียฝรั่งตัวจริงนะคะเพราะว่าอยากจะให้รู้จังเลยว่าหลายๆคนนะอุ้ยเนาะอ่ะฉันอยู่เมืองไทยเนี่ยอ่ะสุขสบายแค่นี้ฉันไปหยุดได้สามีเมืองนอกฉันจะต้องสุขสบายมากกว่านี้อยากจะให้มาอยู่เมืองนอกเหลือเกินเลยนะคะเพราะว่า ป้าเดือนจะไม่พูดแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยไม่ได้ใช่เยอรมันที่ป้าเดือนอยู่นะคะทั่วไปทั่วไปนะคะทั่วไปเลยคือจะเป็นอย่างที่ป้าเดือนพูดมาหมดเลยคือของไม่ได้ทิ้งกับข้าวเหรอไม่ทำเธอก็ไม่ได้กินเธอจะต้องทำกินเอง สามีไปทำงานเย็นกลับมา จะต้องมีกับข้าวมีอาหารอยู่บนโต๊ะนะคะไม่ได้ว่าจะไปซื้อมาวางไว้ให้เราจะต้องทำเองทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้ออาหารไปอะไรมาทำกินเองเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินเหลือใช่ไหมคะเราก็จะไม่มีเงินเหลือทุกบาททุกสตางค์นั่นคือจะต้องเก็บเก็บหอมรอมริบไว้ให้ได้ มากเท่าที่จะมากเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งมาเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าประกันค่าภาษี ค่ากินอยู่ค่าน้ำมันรถ ค่าประกันรถอะไรพวกเนี้ยมันรวมอยู่ในเงินเดือนที่เราได้มาทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราไม่รู้กินรู้เก็บเนี่ยเราจะไม่เหลือเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะและถ้าเราไม่มีเงินเลยเนี่ยเราจะกินไปเดือนเดือนหนึ่งหมดไปวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลับเมืองไทยไหมล่ะ เราก็ไม่ได้กลับเมืองไทย แล้วเราจะไปเยี่ยมพี่น้องเหรอเราจะส่งให้พี่น้องบ้างอะไรเงี้ยเราจะเอาเงินไหนล่ะเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง ทำอย่างที่ป้าเดือนพูดมาไม่ใช่ทุกคนหรอกนะบางคนก็ไม่ทำเนาะอันนี้ป้าเดือนก็ไม่อยากจะว่าทุกคนนะคะป้าเดือนขอถอนคำพูด เขาไม่ได้ทำกันทุกคนเนาะแต่ก็เป็นบางคนนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างที่ป้าเดือนพูดนะคะจะเป็นอย่างที่ป้าเดือนพูดมาทั้งนั้นคือรู้กินรู้เก็บรู้อดออมขยันอดทนเมียฝรั่งเนี่ยอดทนชั้นเยี่ยมเลยนะคะอดทนประหยัดแล้วก็อดทนแล้วก็เสื้อผ้าเหรอถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ค่อยได้เปลี่ยนใหม่เท่าไหร่นะคะจะถามว่า เพราะอะไรเพราะว่า เสื้อผ้าหน้าร้อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่กันเท่าไหร่เพราะว่า อยู่ที่นี่มันเป็นเมืองหนาวเนาะถ้าหน้าร้อนมันก็มีแค่สี่ห้าเดือนอะไรประมาณนั้นก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายแล้วส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวมากกว่าแล้วทีเนี้ยเสื้อผ้าหน้าหนาวเนี่ย เราก็ใช้เฉพาะหน้าหนาว เราก็ต้องมีเยอะหน่อยใช่ไหมคะเพราะมันหนาวนานเนาะเราก็ต้องมีเยอะหน่อย การที่เราอยู่เยอรมันนะเราใช้เสื้อผ้าสองฤดูนะคะใช้เสื้อผ้าสองฤดูฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะคะสองฤดูเนี่ยเสื้อผ้าเราก็ควรจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปนกันนะคะของฤดูหนาวก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าเวลาเราหยิบใช้จะได้อ่าจะได้ไม่ต้องค้นหานะคะเวลาฤดูร้อนเราก็อีกที่หนึ่งอ่าหยิบใช้ก็จะได้คล่องมือถ้าเราไม่ปนกันนะคะเราเอาไว้เป็นที่ที่ของของเราเนี่ยเวลาเราหยิบใช้ก็จะได้สะดวกมือเนาะนะคะ นี่แหละคือมาดามเมียฝรั่งตัวจริงนะคะที่มาอยู่เมืองนอกเนาะประเดือนอยากจะบอกเอาไว้นะคะทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าน้องๆหนูๆจ๋า มาดามเมียฝรั่งเนี่ยลำบากที่สุดลำบากที่สุดก็คือมาดามเมียฝรั่งนะคะแล้วก็อดทนที่สุดก็คือมาดามเมียฝรั่ง จะถามว่าขี้เหนียวไหมเป็นแล้วค่ะ <laughs> นะคะเป็นแล้วค่ะตอนนี้ตอนมาใหม่ๆป้าเดือนก็ไม่เป็นเนาะเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะคะทีเนี้ยพอมาอยู่เมืองนอกเนี่ย เป็นไปตามอัตโนมัติตามที่เขาเป็นกันเลยนะคะ ก็อาจจะมีขี้เหนียวบ้างนิดๆนะคะอย่างป้าเดือนนี่แหละก็เป็นบ้างนะคะป้าเดือนยอมรับว่าป้าเดือนก็เป็นเริ่มเป็นขึ้นมาแล้วเนาะถ้าไม่เป็นแล้วก็ ดูแลครอบครัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องดูแลครอบครัวเราเอาครอบครัวเราไปให้รอดเนาะนะคะ <laughs> มันยังไงมั่งคะคลิปเนี้ยป้าเดือนก็เมาส์มอยมาพอสมควรเนาะว่าชีวิตมาดามเมียฝรั่งนะเขาอยู่กันยังไงนะคะ แล้วเอาไว้เราพบกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเนี่ยป้าเดือนจะมีอะไรมาเมาส์มอยให้ฟังอีกนะคะ หลายๆอย่างที่ป้าเดือนอยู่ในเมืองเยอรมันมาก็มีอะไรหลายอย่างที่จะ เมาส์มอยเนาะนะคะ แล้วเรามา <coughs> พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ป้าเดือนด้วยนะคะ นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ กรุณาให้กำลังใจป้าเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ